นะครับบัดนี้สิฝากมือกลองครับผม ไอ้มือกลองน้องชิก
เป็น
พี่น้องคงสิเห็นแล้วที่ผมโพสต์ลงนะครับตามเฟซ
ฝีไม้ลายมือที่แฟนคลับติดตามกันทั่วประเทศ
ผม ครับ เป็นไงครับฝีไม้ลายมือคือเก่าบ่เป็นตะมวนบ่ครับ
ครับ นี่ครับผู้นี้ครับ
มือกลองประจำตัวนะครับ
อ้าวนี่ครับหนุ่มคิกนะครับ มือกลองเบอร์หนึ่งของเสียงอีสาน เป็นไผเป็นลูกไส้พ่อเยอะ
ครับผม
ครับ นี่แหละครับ ตัวเป็นๆสดๆรอบ่ครับ คันรอกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อเดี๋ยวมีโอกาสสีทายน้องคิกลงในช่องของณัฐ พรสุรพลนี่ ให้ได้หลายเนาะ
ครับผม กำลังกินขนมครับ <laughs> มาเด้อเดี๋ยวได้สิว่าเอิ้นพี่น้อง
เออเอาฝากหยังกับแฟนคลับเฮาแหน่น้องคิก
โอ้ย ให้น้องชิกฝากครับ
ก็ ฝากติดตามผลงานในช่อง YouTube ในเฟซปกติเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ใน YouTube นี่จักไผมาไทยครับ <laughs> ไม่คนหา
<laughs> อันนี้เป็นโอกาสดีเนาะ อันนี้นั่งถาแม่นบ่
ครับนั่งถ่า
อ่า ถ่า ได้แต่รอเอาก็รอต่อไป เอาส่ำนี้ละเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้า
สลับสับเปลี่ยนมือกลองหลายคนครับมือกลองอยู่3คน
ครับ ครับโอเค บ๊ายบาย
ครับขอบคุณครับ
ครับ